สวัสดีครับ พบกับการแข่งขันบัดดี้ไฟท์ครับ วันนี้เป็นรอบแรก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 คู่ที่เรา มาโฟกัสกันวันนี้ ก็คือ โอ้โห เห็น flag แล้วเห็น flag แล้ว
อือฮึ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอ๊ะมือนี้คุ้นๆนะครับ สงสัยไม่ได้คอมเมนต์ <laughs> วันนี้น่าจะไม่ได้คอมเมนต์กันแล้ว มาดูหน่อยไอ้เพมอะไรมาแข่งครับเพม
เอาแล้วนานะครับ
ดราก้อนไอนะครับ ที่เขาว่าลูปอ่ะตัวเนี้ย อ๋อ แล้วฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่หน้ามันคุ้นมากเลยอ่ะ ดูจากตัวที่มา
ช่วงนี้เอากับทั้งชุด
แยงกี้ครับ
สวัสดีครับ
จีโน่ครับแยงกี้โอ เรามาดูกันเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างคู่นี้
อ่า
เฮ้ยเฮม
กี่ใบนะ
ทำอะไรวะ
กาจะเอาตัวทักษะมันขึ้นไง
อ๋อ
กี่ใบ
คนละ10
ตัดคนละ10
เฮ้ยผมเอา
อ่า
12
สิบแน
คือต้องให้ฝั่งตรงข้ามบอก
่
จีโน่แล้วบอกว่าคนละ10เฮ้ยตัดสินเอง
ก็เออเล่นเล่นเล่นแบบไม่ได้แข่งบ่อยไงแบบ
อ๋อ ไม่ได้แข่งบ่อย ไม่แข่งบ่อยแต่ตกรอบบ่อยเท่านั้น
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องกลัวละได้เข้ากล้องละ ใครเริ่มก่อนเลิกยังเนี่ย ฝังฉุบยัง หรือว่าจะใช้ เฮ้ยลูกเต๋าอ่ะจะดีอ่ะ
2นะ
จะดีเหรอ โอ้โห ไอเพมเริ่มก่อน
โอเค ในเมื่อเขาตกลงกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการยินยอมทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
อืมรอแพ้เลย
ผมไม่ถึงจะใช้
เฮ้ย กลัวเหรออย่าเพิ่งหยองอย่าเพิ่งหยอง
เกมนี้เขาคิดหนักกันเนี่ย
นี่เราไม่เห็นการประเมินทั้งคู่นะครับเราไปดูหน่อยครับ ดูไปเราก็ไม่รู้เพราะเราเล่นไม่เป็นแทน เฮ้ยพอ แม่ตัวเจ๋งๆเรายังพอเห็นบ้างอะไรของ มา ก็มีเสียงกองเชียร์จากนกน้อยนะครับข้างๆร้านที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ มีนกน้อยคอยเสียงเชียร์เจ้าเจ้า
ผ่านแล้ว
อืม
เอาละครับ ขยับแล้ว
อ่าหนึ่งใช่ปะ สองเกต ชาโจ
โอ้โห
สองเกต
โอ้โห ทีนี้มาเลยครับ
จั่วสาม ใช่ปะ อ่า ชาจั่ว ชาเลือดจั่ว ชาจั่ว
นี่ครับแข่งรอบแรกนะครับ
Over turn
อ่ะมามา
นัดเดียวจบนะครับ
Over turn ตัวนี้คือถ้าเข้า turn คู่แข่งจะกลับเข้า turn เพ
อืมรู้แล้ว
ทันที
โอ้โห
skill ตัวนี้คือการเกตถ้า call
อืมอืมอืม
เอเซนไซส์หนึ่งออกมาต่ำกว่านะ ก็คือจะ call ตัวนี้ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ทำ
ตัวนี้ลงมาได้เกตจั่ว
พูดดัง
อืม
ในเกตจัว
ทำไปเรื่อยๆ
โอ้โห นี่สินะลูก
อันนี้ไซส์ไม่แตะนะตัวนี้ให้ไซส์สี่
อืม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 
โอ้โห
มีขัดอะไรไหม
ไม่นะไม่ขึ้น
<laughs> นี่แข่งรอบแรก เกมเดียวม้วนเดียวรู้เรื่องนะครับ โอ้โหลูปแล้ว
เกมเองจะเป็นลูปที่แบบเร็วที่สุดเอาเลย กองหมดนะฮะ
อย่าวางผิดกองนะเพม โอ้วางผิดกองเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ดูลมพัดนี่อันนี้หาจริงลมพัดเนี่ย
ปิว
วิวไปทั้งก
ดูดิ ระวังลมระวังลม
ถ้าเด็กปิวนี่แพ้ไหมเนี่ย
เด็กปิวก็
เริ่มเริ่มใหม่
แพ้ไปเลย
คือไม่ใช่ผิดใบ
จิโน่เด็กปิวแพ้ใช่ไหมเป่า <laughs> เป่าไม่ได้ไม่ได้
เป็นเกตเอานี้ขึ้นหนึ่ง
อ่า
ดูเนาะ มีอะไรมั่งเนี่ยนั่นเลยใหญ่
ลาก
พี่บอลเห็นนี้ไหม โอ้โห
กลับแล้ว
เฮ้ยห้าใบ
ตะกอน
อ่า
วัดเคาน์เตอร์
อืม น่ะเอาอีกแยะเอาอีกแยะ <laughs> เอาอีกแยะ
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
อ่ะต่อ
อ๋อ โอ้โห
พี่บอกว่าอยากเล่นมั่งจังเลย
มันดุมากเลย อันนี้เริ่มทำการย้าย เด็กมามือแล้วนะ
ตีนะ
ตัวนี้ตัวเพมโยกเลยแหละ
ปึ๊บ
โยก
<laughs> โยกตาม
ปึ๊บ
ขอดูดรอปได้ปะ
ผมที่บอกสั่งไว้เข้ามาดู
ขอดูดรอปได้ปะ อยากรู้มากเลยอะ
อันนี้บอกว่าถ้ามีเทพจากคนอยู่ในสนามบวก power อยู่เต็มอย่างละ1,000
โอเค
ใส่เป็น
ฟังดีๆนะอย่าหยิบ
ตั้ม ตั้ม
<laughs>
เฮ้ยแผนการ
หยิบ
เอ้า
อ๋อ
มีแผนการนะ
เอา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 
เกิดเป็นการรอให้ฝั่งพลาดแล้วก็แจกใบเหลืองใบแดงแทนนะครับ ใช้วิธีนี้เลยเหรอ กับเพมตัวน้อยๆใช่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 
เอ้ยนี่อะไรนี่มือเหรอ โอ้โห
แต่ตัว
อย่างหนา
2 4 6
วางดีๆนะ
2
จะ
โอเคตัวนั้นอยู่สนามโอเค
ยีโนว่าอะไรครับเนี่ย
ได้ เรียกการล็อกเกอร์ไปสอง จากนั้น มีมอนเตอร์สองใบได้สองเกต
เก็บดอกป้าตัวนี้
หนึ่ง
มีสามใบได้สองไลท์
นิทานการละครั้งหนึ่ง
ลงครับ คือถูกครับ
เก็บไว้ใต้หรือเปล่า
โม่สองใบ ตัวใบหนึ่ง ที่ดาบเห็นอันนี้เข้าได้จั่ว
หกคนสอง
ขวาน
ยูของมันเองได้เกต
อ่า
เจ็บไว้โม่คนละสอง
ได้ไลท์ได้เกตได้จั่ว
คนละสอง
ต้องกับกา แต่สามเกต
ตีละ
มาเลย อืม
เทิร์นเข้าเทิร์นผลจากโอเทิร์นของอาบิเกลได้เข้าเทิร์นค่ะ
อืม
คิจิโน่ว่าอะไรคนเดียวเลยไหม
ตีละ แต่เรื่องดีเฟนต์ไม่จะบวกนะ
นับของให้เลยคืออะไร
หึ
นับของให้หน่อยเลยคืออะไร
โอ้โห
สอง
เฮ้ยเดี๋ยวลำดับผิดนะ
ฮะ
ลำดับผิดลำดับผิด
อ๋อก็เอาไม่ต่อ
เวลาพิมพ์ยังไง
ไม่ใช่ลำดับมันสับกันเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
ก็คือนับ
เมื่อกี้เรานับนี้มาหนึ่งสองใช่ป่ะไลโปะทับเนี้ย
อ่า
ไอ้มีตัวนี้
อ่า
อันเนี้ยคือลำดับมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
นับค่านับของแล้วเดี๋ยว
อืม
แจ็คขออนุญาตนะครับ
ครับ
สับใหม่ เดี๋ยวนับให้ ค่านับของก็ต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5
เอาสิ เนี่ย
ถ้านับผิดนี่แล้วเกมเปลี่ยนนี่แจ้งจัด
6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
จะโดนใบแดงแทน
จัดทำไมแดง
เดี๋ยว แต่ สักครู่คนนับกอง40 ใบโอ้
มา
แหมพูดแล้วผมเสียสมาธิเลย
ครับผมมา
คุณเพมนี่คุณนี่มันคนอย่างนี้นะ
โอ้ผมไม่ได้ผิดนะครับผมไม่ผิด
แหม เหลี่ยมนะคุณ
ผมไม่เหลี่ยม
ก็คุณนี่นะครับ
40 ใบเนาะ
อืม
เขาเวอร์บวกใช่ไหม
ถ้านับผิดผมจะโดนใบเหลือง
ตาม
แต่เราก็เสียวเสียว ครับ มิสเตอร์เพมเขาจะทำยังไงต่อไป
ห้า
สอง ฮะ
อย่าแทกโต๊ะอย่าแทกโต๊ะ
ได้ หนึ่งสองสาม
อืม
ไม่อะไร
ไอ้ มีคอร์สเดย์ ถ้ามันจะทำลายการ์ดไม่มีให้มันดึงออก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ห้า
ต้องตีนี่ก่อน
โอ้โห
ไลลิง
อือฮึ
ได้ไม่เคยใช้มือไหนก็ม่วงๆใช้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามีคอร์สครบ
จ่ายสามเกต
ลง
มีคอร์สครบใช้เมื่อไหร่ก็ได้
เลดโมสอง
ไหม
สกิลนี้คือเอาทิ้งมือ
ที่เราไปเจออย่าง
เพื่อเอา การ์ดสนามการ์ดคู่แข่ง
อืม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 
เกตแล้วก็ที่
ทำลายจากมือก็ได้
มาตรงนี้
ใช้สกิลนี้กับตัวนี้
แต่ตรงนี้ก็
ตามการ์ดบนมือเพื่อลงมาใหม่เรื่อยๆแล้วก็เลดโมสอง
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 โม
โม 27
54
54เหรออ๋ออย่างละสอง
คูณสองเปล่า
โม54
แทมตาย
ตายไหม
ตาย
เอาเล็กลงดอกเลย
อะไรบ้างครับ
เออเออ
ทีเดียวไปเลย
โยนไปเลยผมเมื่อกี้
เพิ่มเลยอ่ะ
โอเคครับบึ้มครับโอ้ อ่ะไอ้ลูกชนะไปโหโหดจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูรอบชิงนะครับวัน อาทิตย์นะครับโอเคแหมเกือบลืมวันเลยก็วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับ บ๊ายบายหน่อยครับ เย่เจอกันครับ
ครับ